ไปไป ไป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  ไป ผู้แห่พากันแห่ไปผู้ จักหมูนำคนหรือคนนำหมู หำเดียวโต้งเต้งโต้งเต้งอยู่แล่น วันนี้สิมาตอบคอมเมนต์เด้อจ้า มีคนคอมเมนต์ถามว่า และคอกหมูอยู่ไส คอกหมูของเราบ่มีคอกจ้ะพี่น้อง มันยังนอนตามร่มไม้ร่มตอก ยามมันร้อน ถ้า ฝนตกมันก็สิขึ้นนี่นะนี่น้ำท่วมมันก็สิเข้าไปนอนใต้ตารางเรือน เพราะว่าเรือนนี้เราเฮ็ดไว้เฮ็ดยังบ่แล้วเสร็จก็เลยยังบ่มีคนมาอยู่ หมูเข้าไปอยู่แทน แค่นี้แหละพี่น้อง แล้วก็เราก็อ้อม กว้างๆเลยพื้นที่สิบไร่ ทั้งนาทั้งสวนมะพร้าวนะ อืม พื้นที่สิบไร่ นี่น้ำท่วมน้ำท่วมฝนตก อืม ลูกหมูก็ได้ นอนเต็มอยู่ค่ะ ลูกหมูนี่หักก็ได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เพิ่งได้หนึ่งอาทิตย์สิบเก้าตัว สาม สี่แม่เนาะ สี่แม่ อืม อืม อันนี้กินอยู่ผู้เดียวเลย <laughs> หมูของเราไม่มีคอกนะคะ อยากนอนไสก็นอนเลย แต่มันก็นอนเป็นหมวดเป็นหมู่อยู่ดอก ถ้าฝนบ่ตกมันก็สินอนไอ้ ใต้ร่มต้นมะขาม ถ้าฝนตกมันก็เข้าไปนอนใต้ตารางเรือน เรือนที่เราสร้างบ่เสร็จแต่ยังบ่ได้มีคนอยู่ดอกเรือนก็ได้ เป็นกองไม้ใต้ตารางกองไม้อยู่นะมันเข้าไปอยู่ ฝนตกน้ำเต็ม มันว่าไปนอนสวนมะพร้าวบางเทื่อก็ได้ เอาเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบปล่อย เลี้ยงอย่างกับหมูป่าเลย เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้มีคอกหยังแหละ คือว่าเรา อ้อมสังกะสีแบบนั้น เออ ฝั่งนี้เราอ้อมสังกะสี แต่ว่าทางใต้พุ่นบางหม้องเราก็บ่ได้อ้อมสังกะสี มีแต่ลวดหนาม ลวดหนามเรามีอยู่แล้วเนาะ แล้วทีนี้เราก็ไอ้ใส่ลวดไฟฟ้า ลวดไฟฟ้ามันก็บ่เข้าไปไกลได้เลยพี่น้องมันย้าน แต่ว่าสองมื้อนี้ฝนตกเราก็บ่ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้า แต่มันก็ยังบ่ได้ออก มันเห็นลวดมันก็บ่ออก เพราะว่ามันรู้จัก มันย้าน มันเห็นลวดมันแล่นหนีแล้วมันย้านไฟช็อต มันถูกเคยถูกช็อตหลายเทื่อแล้ว เอาเอาแล่นไปแล่นมา น่าสิได้ไก่ผู้ เห็นมีแต่ไก่น้อย คือค่อยมาบ่แม่นไก่ม่นน้อยนี่บ่
ไปมันย้าน
เออ เห็นสีม่นคือกันเนาะ
ย้านให้มันจะพอ
อืม ลูกน้อยเพิ่นก็บ่ออกมาเด้ เพิ่นพากันนอน แม่เพิ่นลงไปหากินก็ปล่อยลงไปแม่นบ่ ลูกเพิ่นก็นอนอยู่
จะออกหากินนำ
อืม
ใหญ่แล้ว
เออ ลืม ลืมหว่านข้าวให้ไก่ ไก่คือมาหลายโตแท้บัดนี้ แล่นมานำแต่คนเพิ่น ลานพุ่นลานพี่ ขอตอบคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ ถ้าคนเข้ามาเบิ่ง เอฟ ซี เข้ามาเบิ่ง คือบ่มีคอก เฮาก็อ้อมแบบนี้แหละ ที่แรกนะเฮามัน ถ้าเฮา เฮาสิไปไกลเนาะ เฮาไปแบบ ไปไกลไปต่างจังหวัดนี่ เฮาก็สิเอาแต่รั้วข้างในนี้ เห็นบ่นี่ รั้วข้างในที่เห็น แต่ถ้าเฮาบ่ได้ไปไส เฮาอยู่ในบ้านเนาะ แต่เฮาก็อยู่ในบ้านพู้นเนาะ อันนี้เป็นทุ่งนา เฮาก็สิปล่อยลงไปกลางทุ่งพู้นแหละ โฟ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  พื้นที่สิบไร่ แต่ว่าอันที่เฮาอ้อมทางเทิงนี่น่ะประมาณสองไร่ อืม มันไม่มีคอกนะจ๊ะ ขี้ก็ขี้ไปทั่วที่พี่น้องเอ้ย ถ้ามันฝนบ่ตกเฮาก็สามารถเก็บขี้ได้ มันสิ มัน มันสิขี้ในทางมันขึ้นมา เฮาก็เก็บไปใส่กกไม้กกตอกได้ อืม เบิ่งหมูน้อยก็แตงมายั่วๆเลย อุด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  อืม ไปไหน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 ฮึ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  มานี่ มากินยอดมะกะถิน เอ้า เดี๋ยวเด็ดยอดมะกะถินให้กิน เอ้า กิน อืม เอ้า น้อยๆเสียงดังแต่ลูกเพิ่นก็ได้ฮะ กินยอดหมากกระถิน ญาติยอดหมากกระถินกันได้ช่วย อือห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 ือ อือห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 ือตีตุ้มตุ้มตุ้มนี่ก็โอ้ยที่เขาผ่ามือ งั้นปติดมัดเสือช่างอะนะ โอ้โหเพิ่น ฮะ ควงแทบบักเถิกหามลำ ฮะ หาไล่ผู้นั้นไล่ผู้นี้นี่บ้า เหยียดตีนคน เหยียดตีนคนเหยียดตีนหมู่ให้ แหมมันยำยาบอะไรบ้านี้ แหละ ตามหลังเจ้าของไปยั่วๆ อืมตัวน้อยๆเสียฮ้องเสียงดังเท่าได บ่เห็นหมู่ รายแรก บักเถิกหลำบักหามเดียว แห่นแง่ๆแม่จนจ้อย ลูกแห่นนมหลาย แห่ตามหลังแม่ยำยาบ